ผู้กำกับ Final Fantasy VII Remake มีคำแนะนำที่อาจทำให้แฟนเกมตกใจ คุณ Naoki Hamaguchi ผู้กำกับภาค Remake ไตรภาคนี้กล่าวว่าเขาแนะนำให้ผู้เล่นลองเล่นภาค Remake ก่อน แต่ทำไมถึงเช่นนั้น คุณแฮมเมอร์กุชีชี้ให้เห็นว่าภาค Remake ได้รับการออกแบบใหม่โดยสมบูรณ์มีกราฟิกที่ปรับปรุงและเนื้อเรื่องที่สร้างความประทับใจ ซึ่งอาจเป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าการเล่นภาคต้นฉบับก่อน แต่ที่นี่ก็เกิดคำถามขึ้นควรเล่นเกมตามลำดับเดิมหรือไม่ หลายคนคิดว่าควรเล่นภาคต้นฉบับก่อนเพื่อเข้าใจเนื้อเรื่องโดยละเอียด แต่คุณแฮมเมอร์กุชีกล่าวว่าเกมภาค Remake ได้ออกแบบมาให้ทั้งผู้เล่นเดิมและผู้เล่นใหม่สามารถสนุกได้ทั้งในเนื้อเรื่องและการเล่น แต่ที่นี่ก็เป็นจุดที่สร้างความโกรธของแฟนเกม ควรเล่นเกมตามลำดับเดิมหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องได้ในทุกกรณี แต่การเล่นเกมเป็นเรื่องของประสบการณ์ส่วนบุคคล คุณคิดว่าควรเล่นเกมตามลำดับเดิมหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเกม Final Fantasy VII Remake Intergrade ภาคนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งของซีรีส์ JRPG ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้กับเครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่ มีการเพิ่มเนื้อเรื่องและระบบใหม่ๆ ที่ช่วยให้การเล่นเกมมีความหลากหลายและสนุกยิ่งขึ้น ผู้เล่นสามารถเดินทางผจญภัยในโลกแฟนตาซีของคลาวและเพื่อนๆ พร้อมกับการรับบทเป็นยาฟีใน Episode INTERmission ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่มีเนื้อเรื่องยาวและมีระบบ Streamline Progression ที่ช่วยให้การเล่นราบรื่นยิ่งขึ้น เกมนี้จะมาให้ผู้เล่นในเครื่อง Nintendo Switch สอง และ Xbox Series XS อย่างแน่นอน จะเป็นการทดลองประสบการณ์เกมที่น่าตื่นเต้น และสร้างความโกรธให้กับแฟนเกมเก่าใหม่จะเลือกเล่นเกมตามลำดับเดิมหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณให้เราได้ยินกัน